ผู้จัดการโบ๊ทบ่ทน เตรียมทำสิ่งนี้ ลั่นบ่ยอมให้ด่าฟรี ใครคอมเมนต์ด่า เอาหมด สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับกำลังกลายเป็นประเด็นที่ฮือฮานะครับ เมื่อเพจนะครับหนิงดีเคได้มีการโพสต์แขวนผู้จัดการโบ๊ทนะครับรวมถึงน้องชายมือมิกนะครับ ผมบ่มั่นใจว่าชื่อน้องไหมบ่นะครับ ในการที่ เอารูปและก็ติดแคปชั่นกล่าวหาผู้จัดการโบ๊ทนะครับ ว่าเป็นแอดมินเพจสบายดีทูเดย์ เพจสบายดีแซ่บ นะครับสารพันที่จะกล่าวหาแถมยังบอกว่าบุคคลเหล่านี้เป็นทีมเดียวกันกับ บักกากหมู บักแคบหมู คงบ่หนีบ่พ้นพี่หนุ่มล่ะครับ งานนี้นะครับผู้จัดการโบสถ์ได้มีการโพสต์ผ่านแพลตฟอร์มตัวเองนะครับ บอกว่ามากล่าวหากันแบบนี้นะครับ โดยไม่รู้นะครับที่มาที่ไปอย่างชัดเจน เอาไว้บ่ได้นะครับ เตรียมดำเนินการตามกฎหมายนะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าของเพจรวมถึงคอมเมนต์ที่ไปผสมโลงที่ไม่รู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะ ไปเสือข้อมูลคนแบบนี้ อย่าลืมนะครับ เพจหนิงดีเคมีวีรกรรมอีหยังบ้างในอดีต รวมถึงปัจจุบันนะครับ การที่ไปเสือเพจที่ไร้หลักฐานนะครับ และก็ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ กล่าวหาเขาแบบนี้ แถมเอารูปเขาไปแขวนโดยไม่เป็นความจริงนะครับ เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับ ผมบอกแล้วนะครับ คนเฮาถ้าจะเล่นเขามันต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนชี้ชัดได้ว่าเป็นคนคนนั้นนะครับ การที่ไปกล่าวหา นะครับ เพจสบายดีแซ่บนะครับ และก็มาโยงถึงผู้จัดการโบสถ์รวมถึงน้องชายของ มือมิกนะครับ ที่เอาภาพเขาไปแขวน บ่เข้าใจล่ะครับว่าทำไปเพื่ออะไร จะหาเอนเกจหาเรื่องหาเล่า หรือต้องการอยากมีแสง มันใส่บ่ได้นะครับ นี่เขาข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาอย่างชัดเจน พี่ดีพี่เอกับเขาพรบคอมกับเขา ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ฝากเตือนถึง เอฟ ซี นะครับ ติงทั้งหลายแหล่ที่ไปผสมโลงกับเพจหนิงดีเคนะครับ ที่อยู่เมืองไทย เตรียมโตดีๆครับ เขาแคปไปเบิดละที่ไปด่าเขาภายใต้โพสต์ของหนิงดีเค อย่าลืมนะครับมันไม่ใช่ความจริงไปกล่าวหาเขาแบบนี้งานเขาก็ล้นมือแล้วเขาที่ไปสร้างเพจมาด่าเฮ็ดหยังครับ แต่ละมือแต่เว้น นะครับเขาตอบแชทกระแทบบ่ไหวทั้งขายการขายงานประสานงานต่างๆนานาเขาบ่เอาเรื่องแบบนี้ไม่เฮ็ดโลกสมองหรอกครับ คนเฮามีชื่อมีเสียงบ่จำเป็นต้องสร้างเพจอวตารมาด่าคนนั้นคนนี้ครับ แค่นี้เขาก็มีแสงแค่นี้เขาก็มีชื่อมีเสียงเพียงพอแล้วการที่เพจหนิงดีเคไม่เฮ็ดแบบนี้ ยิ่งทำให้ คนอื่นในโลกสังคมโซเชียลเขาได้ชี้ให้เห็นว่าบรรดาลูกเพจหรือบรรดาคนที่ไปคอมเมนต์นี่ เป็นคนที่ไร้ซึ่งการศึกษาไร้ซึ่งเหตุและผลบ่ฮู้จักแยกแยะว่าคนนี้เป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไงผู้จัดการโบ๊ทเล่าก็มีตัวตนน้องชายคนมือมิกเล่าก็มีตัวตน ไปกล่าวหาเขาร่วมถึงพาดพิงถึงพี่หนุ่มโรงงานแคบหมูด้วย กล่าวหาว่าคนเหล่านี้เป็นริ้วล้อกล่าวหาคนเหล่านี้ว่านะครับ นายว่าขี้ข้าพลอยสารพัดที่จะใส่ข้อหาเขานะครับผิดชัดเจน ทุกข้อหมิ่นประมาทพี่ดีพี่เอนะครับพรบคอมเข่าหมดคนที่ไปคอมเมนต์คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณไปผสมโลงกับคนแบบนี้ เพจน่าเชื่อถือเพจมีหลักมีการตอบโต้กันแบบมีเหตุมีผลผมสิบ่ว่าครับแต่แบบนี้มันใส่บ่ได้ใส่ร้ายใส่ความเขาชัดชัด ชัดเจนครับ ติงทั้งหลายแหละพวกคุณบ่ฮู้จักแยกแยะเลยบ่ครับเป็นหยังต้องให้คนอื่นเขาเอาหญ้าป้อนพวกคุณ แทนที่จะตระหนักแทนที่จะคิดได้ว่ามันแมนบ่ มันใช่เหรอทั้งที่พวกคุณก็รู้ว่าคนเหล่านี้เขาเป็นไผคุณ ฮู้แน่นอนว่าผู้จัดการโบสถ์เป็นไผ มือมิกเป็นไผน้องชายมือมิกเป็นไผผมเชื่อว่าพวกคุณรู้แน่นอน แต่ว่าพวกคุณบ่ฟังเหตุและผล พวกคุณคอมเมนต์เอามัน สรรหาที่จะผสมโลงกัน ต่อไป รับมันให้ได้นะครับในสิ่งที่พวกคุณไปคอมเมนต์ ทุกราคาที่คำด่าที่พวกคุณด่าผู้จัดการโบสถ์ด่าน้องๆเขานี่ มันมีราคาครับบอสบิ๊กอาจจะบ่แมนบอสบิ๊กอาจจะไม่ทำแต่เรื่องนี้ ผู้จัดการโบสถ์เขาบ่ปล่อยผ่านครับ เขาเอาแท้เขาเล่นแท้ทุกๆคอมเมนต์เขามีการโพสต์เขามีการแชร์มาเป็นที่เรียบร้อย เตรียมโตให้ดีครับสำหรับคอมเมนต์และก็ที่อยู่และที่เป็นคนไทยที่อยู่ในเมืองไทยนะครับที่บ่ฮู้จักแยกแยะเหตุและผลที่ไปผสมโลงกับเพจหนิงดีเคนี่พวกคุณเตรียมโตให้ดีครับ หาข้อแก้โตให้ได้ เพราะมันเชื่อมโยงสำหรับสิ่งที่หนิงดีเคโพสต์แล้วพวกคุณไปคอมเมนต์ผสมโลงด่าเขา บางคนก็บอกนึกแล้วบางคนก็บอกแม่นแล้วพวกนี้โน่นนี่นั่นเตรียมโตให้ดีครับ เสพข่าวเสพให้มันมีสติ เสพเพจที่มันเชื่อถือได้ มีเหตุมีผลจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า วิเคราะห์แยกแยะก่อนที่จะไปคอมเมนต์ เสียหายครับ อยู่ซื่อๆก็โยงมามั่ว อยู่ซื่อๆเพจสบายดีเขาบ่ได้มีตัวตนเขาบ่เคยเปิดหน้าเปิดตา แต่คุณเอาไปโยงว่าเป็นผู้จัดการโบ๊ทคิดว่าเป็นผู้จัดการโบ๊ทมันไม่ใช่หรือ นี่คุณกล่าวหาเขาจะชัดนะครับ กล่าวหาเขาอย่างร้ายแรง ทั้งๆที่มันบ่แมนนะครับ เตรียมโตดีๆครับ ใครที่ไปเชื่อเพจหนิงดีเคไผที่ไปเป็นหลิวล่อหรือเป็นติงไปคอมเมนต์ผสมโลงด่าผู้จัดการโบสด่าน้องๆเขา เตรียมตัวให้ดีครับ หนีเหม็นมุมนะครับ แค่ที่จะเสพหมอลำนะครับ เสพข่าวเข้าวงการหมอลำเสพศิลปินที่ตัวเองเชียร์ให้มีความสุข กลับไปผสมโลงกับเพจที่ไร้ราคานะครับ ย้อนมึงดีๆดีครับว่าในอดีตหนิงดีเคพูดอะไรไว้บ้าง ด่าใครไว้บ้าง มีสตินะครับ ฉะนั้นแล้วเมื่อคุณไปคอมเมนต์ด่าเขาแบบนี้ คุณก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พวกคุณไปผสมโลงกับเพจนี้ เตรียมตัวกันให้ดีครับ เขาเอาแท้ล่ะ เขาบ่ปล่อยผ่านแท้ล่ะ และก็ฝากไปถึงหนิงดีเคนำถ้าเก่งจริงอย่าลบนะครับ อย่าลบนะครับโพสต์เนี่ย ถึงลบไปกับว่าท่าน เพราะมันเผยแผ่ไปในโลกโซเชียลแล้ว เขาแคปไว้เป็นที่เรียบร้อย เล่นโซเชียลให้มีสติ ผมฝากเลยนะครับ เรื่องไหนจริงบ่จริง ให้จักแยกแยะ ถ้าบ่ฮู้จักแยกแยะแล้วไปผสมโลงแบบนี้ ก็เตรียมรอรับหมายครับ ฝากไปคิดพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ